นะฮะเรามาเริ่มที่เลือดเลย ชิ้นโตๆหนาๆเต่งๆแบบนี้ ลงไปฟักอันนี้เลยนะฮะราดเข้าไปราดแบบนี้นะครับอบอัดอบอัดโอ้โหดูเลือดดูเลือดอื้อหือวางบนนี้นะฮะข้าวจักน้อยหนึ่งโอ้ข้าวเงี้ยๆโอเคมามามามันนุ่มมากเลยอ่ะลุยฮะโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห บ้าจริง นุ่มเลย
พริกดีน้ำส้มเด็ด
เออเขาเอาพริกมาให้เธอเหรอ
สะใจมาก อืมเฮ้ยอันนี้ขาจักขาจัก
อืมส่วนนี้คือส่วนที่อร่อยเลยอะ
หัวเข่าหัวเข่าเอ็นเอ็นล้วนๆเลย
ฉันกินแล้วฉันจะเสริมเขาใช่ไหม
นี่เวลา เติมครับ
จริงเหรอ
เวลากินวางไว้แบบนี้นะน้ำส้มเขาเปรี้ยวจี๊ดได้ใจมากๆราดพริกน้ำส้มแบบนี้นะฮะ แล้วเวลากินนะครับ เราต้องแบบนี้พลิกเข้าไปวัยรุ่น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 
ขาหมูต้องมีน้ำส้มที่ดีด้วยนะ กินคู่กันคือ
น้ำส้มที่ดีแน่นอนเมื่อกี้ชิมแล้ว แล้วก็ดูพริกดูพริก
คือจึ้งมาก
อือหือจึงมากแม่ อืมมาสามเม็ดนอนเรียงเลย ลุยฮะ
บ้า
อืมดูละเอียดก็ดี
เป็นไงเผ็ดเปรี้ยว น่ากินเนี่ยอันเนี้ย
สามชั้นทอดน้ำปลานะฮะราดพริกแบบนี้เลย อือหื
อือหือ
อโจะโจะกันไปมา ลุยฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้นะครับ เกาเหลาสามหมู ข้าวขาหมูร้อยอาจารย์นะฮะ ร้านนี้มีทั้งขาหมูแล้วก็มีทั้งเกาเหลา อีกอันหนึงที่น่ากินมากๆคือเมนูทอดครับนี่ นี่มีหมูก้อนทอดกระเทียมมีสามชั้นไอ้ยมีมีคอหมูย่างมีสามชั้นมีปีกไก่ทอดนะฮะน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลุยกันแล้วนี่คนที่อยากกินนั่งอยู่ที่โต๊ะนี่นี่เจ็บตะลุยนะฮะมามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
พริกกระเทียมด้วยไหมคะ
และนี่คือขาหมูรวมนะครับที่กระเทียมได้ครับ นี่น่ากินมากคากี่คาจักไส้มาครบๆนะฮะเนื้อหนังลุยครับ
ได้มาครบแล้วนะคะชามนี้ชามแรกคือ
ใช่ครั บ เกาเหลารวมหมดทุกอย่างนะครับ มีหมูมีเครื่องในมีเลือดมีหมูกรอบนะฮะ
อันนี้คือไฮไลท์ของร้านเขาที่ต้องสั่ง
ใช่อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือขาหมูแบบรวม
อ
มีเนื้อหนังไส้คากิคาจักไข่นะครับครบไป
ื ม อันนี้เยอะมาก
และอันนี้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 อยากกินมากข้าวสามชั้นทอด อื้อหื
นี่ดูสามชั้นของเขานะจ๊ะ
อ มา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 
และน้ำจิ้มเราปรุงเอง
ปรุงเองเรียบร้อยตามสไตล์เรา
น้ำจิ้มที่เราปรุงนี่คือพริกน้ำส้มน้ำปลา
พริกน้ำปลาเออถูกต้องสามอย่างนี่ฮะดูความนุ่มของหมูอะดิของเลือดหมูเขาอะอื้อหือลุยฮะอืมดีมาก
นะจ๊ะ วดีคือน้ำลายแป๊บ
โอ้โห ซุปก็โอเค ส่วนนี้หมูกรอบ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหราดแบบนี้นะฮะ ดื้อๆไป ลุยครับ อืมนี่คือตอนนี้เครื่องในครบมาก อือหือ นี่รวมๆไปเลย
จวดไปเลยจ้ะ
ทั้งลิ้นทั้งตับอะไรไงใส่ครบๆให้หมด อือหือ แบบนี้นะฮะวัยรุ่นต้องกินแบบนี้
บ้าบอ
ลุยครับ อืม อร่อยมากอร่อยลงตัวมาก
นุ่มยุ่นยุ่น
อืม อันนี้ไส้ครับไส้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 โอ้โห
ไส้กี่กี่เส้นคะเนี่ย เยอะขนาดนี้ฮะ
มาแบบยาวๆเน้นๆเลยฮะ อันนี้คือไส้เขานะครับ อือหือ เวลากินไส้เหมือนกันเหมือนกันส้มมาแบบนี้
พริกเหรอ
ไม่ใช่กระเทียมตาม
อ๋อ ตกใจไปหมด
พริกลงมาฮะลุยครับ
บ้าจริง
ไม่ดีสดมาก
เอาคุณกินไม่หยุดคืออะไรก่อน
นี่คาเกะเอ็นเอ็นหยุ่นๆเลย
เออ ส่วนนี้ก็เด็ด
เด็ดมาก
ถ้าราดพริกนั้นจะสวยกว่า
ได้ได้
ราดน้ำส้มราดน้ำส้มกินไม่สวย
อืมอืมนี่นะฮะพี่น้ำส้มเราเองผสมมาแล้วเพื่อความนัวความแซ่บแบบนี้คากิมา อือหือลุยฮะ
นี่กินพริกไปกี่เม็ดแล้วเอาจริง คนช่วยนับหน่อยค่ะ
อืม
อื้อหือ
อร่อยมาก
นี่คือร้านที่ดีอยากจะมากินเพราะว่าดีชอบกินหมูกรอบนะคะ แต่ตอนนี้
นี่ดี
คือน้ำลายรอแป๊บ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
เฮ้ย ดีเลย อือหือ มา ลุยครับ อื้อหือ
แล้วระหว่างเรานั่งรอก็มีคนมารับเดลิเวอรี่ตลอดเวลาร้านเนี้ย
อืม เฮ้ย ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง ลงตัวมาก ทั้งสามชั้นไอ้เนี่ยทั้งสามชั้นทอดน้ำปลา ทั้งข้าวขาหมู ทั้งเกาเหลาข้างในเด็ดจริง อื้อหือ มาเชงเชง
เอาจริงๆบ้างเถอะ
ลุยฮะ
กินพริกกันเป็นกิโลละ
โหเด็ดเกาเหลาสับ
เกาเหลาสามหมู
ข้าวข้าวขาหมูร้อยอาจารย์นะครับจุฬา 18สุดยอดมากครับเด็ดอร่อย